หนึ่งกับมัน แม่งไม่ยิง เฮียนะแม่ หนึ่งสองสี่
เอ้าไอ้เชี่ยเอ้ย ใครก็ได้เตือนกูเรื่องซื้อไอวอร์ดิไอ้เชี่ยลืมมาสามตาละ ไอบอลแม่งเอิดจริง
โอ้นนดาวแล้วนี่ โอ้ยแม่งแม่งแม่งโถมกูเลย เชี่ยโถมกูไอ้สัตว์ โถมกูเหรอ
อย่ามานั่งทับสิ
อะไรนี่อะไรนี่
แม่นั่นแหละ
เฮ้ยจะตึงว่า เอง เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เชี่ยเอ้ยทำไมไม่ออกวะลูกกระสุนไม่ออกท้อเลย เฮ้ยดูดิไอ้นี่มันอัดตัวอย่างเดียวเลย
โอ้ดูดิ
ยอมเหอะต้อมไม่ใช่อัดตัวอย่างนี้ เจ้ย
มึงเห็นไหมนี่เมื่อกี้มันติดกันเลยนี่
นี่ก็โดนหัวหรือเปล่า
โอ้ ไอ้บอลวางบอลทับกู
ต้อมจริงๆอ่ะไอ้ตัวตึงเขาวางไอ้วอลกันเขาวางอย่างนี้นะเว้ยแบบ สองอันข้างหน้าแล้วก็ตัวเองอันนึงอ่ะอย่างเงี้ย เพื่อไม่ศัตรูมันดันเข้ามาเว้ยเห็นนะเห็นนะแบบเนี้ย
เหี้ยม่วงหมดแล้วนี่
เนมเนม
โอ้ลุง
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยอะไรนี่
เฮ้ยโอ้โห
เนี่ย อะไรนะบอสมันมันจะร้องยืนรอเหรอไอ้เพื่อนนี่ยังยืนรอเลยนะมึงเห็นไหมล่ะที่แม่งเดินออกไปข้างนอกอ่ะยืนรอทั้งนั้นน่ะ
เฮ้ยอ๋ออ้าว โอ้เติมกระสุนไอ้ห่าเอ้ย ทีละองค์ได้ไหมทีละองค์ได้ไหม เฮ้ย นั่นไงกูว่าแล้ว
อะไรอะ
ลืมซื้อไอวอลตลอดเลยกูชีวิตนี่
พวกนัมเบอร์วันเลย
จริง ไม่เป็นไรเล่นเหลี่ยมเหลี่ยมเอาค่าเอาไอวอลก็ได้
เอาไว้วอร์มไหมล่ะ
ไม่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 เฮ้ยนั่นไงต้อมสวยสวยสวยไปเก็บให้กูไปเก็บให้กู
ในบ้าน
มาดิไอ้เหี้ยมาดิ บอสขอซ้ำก่อนนะ
ซ้ำเลยซ้ำเลยเก็บไอวอลให้กูเก็บไอวอลให้กู
นี่นี่บอสมาในศพ
สวยเพื่อน กูว่าแล้วกูเชื่อใจพี่ต้อมได้
อุ้ย หนังว่า
เฮ้ยโอ้โหย ตัวแน่เลยกูดูทรง นั่นไง ตัวจริงด้วยไอ้เหี้ยเอ้ย
ยอมรับตัวจริงไอ้เหี้ย
เดียวเข้าหัวอะไรเงี้ย
ดูแม่ง
เฮ้ยอยู่ทางซ้ายหมดเลยตั้มนี่ไง ระวังเนม
ต้องมันนะแม่มึงอัดตัวกูสามไอ้ควาย โอ้ยเหี้ยดึงดึงดึงกูด้วยไอ้เหี้ยดึงดึงกูอย่างนี้ไม่ติดหรอก โว้ย
จริงถ้ามันอัดตัวดึงดึงไปเหอะเชื่อกู
เออ ดูดิไอ้เหี้ยไม่เอาที่เกิดอัดตัวกูแม่มึงไอ้พวกพวกที่เยอะสามเม็ดเลยไอ้เหี้ย ห่วย ห่วยแล้วก็จะมาร้องนู่นร้องนี่นะ
อืม เฮ้ยโดนหัวแล้วเนมจะแตกแล้วโถ่เอ้ยแต่มันต้องยิงหัว
เนมเนมเนมมัน แล้วแต่เนมเลยปล่อยปล่อยให้เนมเล่นเลย
ฮะ ห้าห้าสิบสองสองนะไอ้สามนัดอะโอ้ย
เดี๋ยวไอ้เนมอัดตัว
อัด
อยู่นะพี่บ๊อบ
ไอ้น็อตเล่น เอ็ม พี ไง
เออไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเชื่อกูป่ะเดี๋ยวมันชุบกันไอ้เหี้ย เล่นอย่างเงี้ย
เนี่ยมึงดูดิไอ้ที่อัดตัวกูเนี่ยไอ้เหี้ยจะตายอยู่แล้ว เออ
อัดตรงกลางด้วย
เชี่ย
สวย
อืมหัว กูจับมังเอ็มพีอ่ะ ควาย มึงจะหาทางชนะหมดทุกตัวไอ้เหี้ย
เออจะหาทางชนะอย่างเดียวเลย หัวหนึ่ง เอ้าชุบกันอีก
เออแม่งชุบกันเนี่ยโอ้ยเหี้ยเสียอารมณ์เลยเล่นอย่างงี้ มาดิไอ้เหี้ย โอ้ยเออมึงเอาชนะไปไหน
ต้อง อัด
ไอ้เนมมึงเนมมึงเห็นไหม
เห็นเห็นอัดตัวไอ้เหี้ย
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวมึงได้รู้ไอ้เหี้ย เดี๋ยวมึงได้รู้ไอ้สัตว์เกมนี้เกมหน้าไอ้เหี้ยมึงก็ดู บอสบอสตัวแตก
อืมชัดเจน
บอสเอาบอสเอาวงเอาบอสเอาวงตายบอสเอาวงตายชื่อกู อืมตาได้พี่น้องแอกนะ อืม
กูกูละเงิด
เอาเยอะซื้อปืนผิด
กูละเงิดใจ
เออไม่จะเอาชนะไปแล้วเนี่ย เหรอ
แพ้แพ้เห็นแพ้มึงมาหลายตาติดไงทนไม่ได้ไง
อ๋อเวลาจะติดไม่ได้ไง
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทนไม่ได้
แล้วรอบนี้กวัดตัวเหี้ย
ให้กำลังใจพี่เนมก่อนไป อืม
เรียกตัวแม่ง
พี่เนมกูไม่ได้เฉิดฉายมาแล้วโหหลายเกมเลยแหละ
เขาเลยเพื่อนเขาเลยเหี้ยเพื่อนตัว
ไอ้พวกนรกพวกนี้นี่
กดออกยังได้เลยนี่เพื่อบัตรไปได้หมด
เออ อย่าบอกนะอยู่บนบ้านเอลเนี่ยเชื่อเดี๋ยวกระบาลให้เลยรอบเนี้ย
โอ้มีฝั่งนู้นมีฝั่งนู้น
ดูมันเล่นแต่ละปืนไอ้ห่าเอ้ยเนมเวอร์เกินเนมไม่ซ้ำอ่ะเออสวย วิ คนนี้แหละปกป้องผมได้ครับแม่ <laughs>
โอ้ยเฮียเล่นตัวเล่นเด้อหนู
ตอมถ้าถ้ามึงเก็บสามถ้ามึงเก็บสามมันจะร้องไหม ดูมันอัดตัวดีมันเล่นทีละเม็ดไม่เป็นหรือไงวะ ชักจะชักจะร้อนตามไอ้ต้อมละ เอ็ม พี ไข่เขาก็งัดได้อะฮะใช่ปะ
ตาเธอเรื่องเขา เขานั้นดี ก็เล่นสร้างห้องกับพวกไก่นี่แม่ง โอ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวไอ้ต้อมเป็นหนึ่งหนึ่งกับกูดีกว่าตึงกว่านี้อีกกูบอกเลย ไม่ไม่เกรียนด้วยไม่เกรียนโสโครกอย่างนี้ด้วยไอ้เหี้ย
เฮียมันมึงคนกูไม่ตั้งแล้วบอกเลยเฮียเล่นตั้งกูไม่ค่อยไว้ใจแล้วไอ้เฮียเล่นเกียร์หนึ่งไม่ตั้งด้วยเดี๋ยวแม่งเกรียนขึ้นมา
เออ
โอ้โหบอสสุดยอดตัว เอาช่วยได้ช่วยได้ช่วยด้วย
มึง เนมเนมวิ่งไปซ้ำเลยไอ้พวกเหี้ยนี่แม่งจะชุบกันไอ้เหี้ยเหลี่ยม วิ่งวิ่งเฉยๆก็หาพี่หาพี่บอสอย่างงี้ก็แตกดีครับ
วิ่งวิ่งวิ่งหนีกูก็แตะบอสบอสยาบอสยาบอสไม่แน่เลย
เกือบแล้วมึง
เฮ้ยกูโดน ตามกูไอ้เหี้ยน็อตตามกูนั่นไง เน้นช่วยบอสเน้นช่วยบอสดีเน้นช่วยบอส เฮ้ย บอสบอสมึงมึงว้ายวอลดึงเนมก็จบละ
อย่าเลยอย่าหาทำ
โอเคโอเคเราไม่เล่นเกียร์แล้ว
เราไม่ได้เหมือนพวกมันครับไม่ได้เหมือนสวะอย่างนั้น
ว่า ดีเซิร์ตยิงง่ายกว่า
เฮ้ย
โอ้อัดตัวยับเลยแต่ละองค์ เฮ้ยมันมันมันจะให้มึงตายวงเลย
ก็ใช่ไง <laughs>
โง่เหี้ย ตาสุดท้ายแล้วบอส เอากูไหมมึงเกลียดนะกูไหมตา
เอาไงอ่ะ
แบบพวก เอ ดับเบิลยู ระบงระเบิดนี่
มึงมึงเล่นเลยมึงเล่นเดี๋ยวแม่งก็ร้องไอ้ไอ้ต้อมไอ้ไอ้ต้อมไปฮะ
เออเนาะ พอพอเล่นดีๆดีกว่า
พวกนี้ยิ่งเหมือนเด็กอยู่ไอ้ฮะแม่งอัดอัดหัวยังก็อัดไม่เป็นใช้ เอ็ม พี อะไรแม่งยิงหัวอะไรก็ไม่รู้ไอ้เจ้ย แล้วแล้วดูพวกเราเล่นดูแบบเม็ดเดียวล่วงอะไรอย่างเงี้ยดูพวกมันเล่นโอ้โหยิงปรุดปรุดปรุดอะไรเงี้ย
เออเนาะเฮียเล่นเล่นเล่นแบบวันช็อตเฮียเล่นเป็นไหม
เออ พวกเราเล่นแบบ one shot ไอ้ห่าดูมันดิยิงห้าเม็ดอะไรอย่างเงี้ย มึงคิดว่ามึงจะเป็นไอ้ไอ้นั่นไงที่เล่นกับ อาร์ ยู โอ เค แล้วแบบยิงรัวๆเขาหัวทุกเม็ดอะไรอย่างเงี้ย
มันผิดตั้งแต่แม่งชุบแล้วเฮียไม่ขึ้น
เออไอ้เหี้ยเกรียนจริง พวกนี้แม่งเกิดมาจากรูอะไรกันนี่ อ่ะดู อยู่ข้างบนในต้อมโอ้ดูโคตรเกรียน
เดี๋ยวกูปิดไม้เล่น
ด้านนี้ครับ เฮ้ย อันนี้หัวแตก แดงเถือก
โอ้กูสองเม็ดกูก็ท้อว่ะไอ้เหี้ย
กดสองเม็ดอันนี้ก็ทอเป็น
ขึ้นหัวนั่นน่ะนั่นน่ะไอ้แน่งได้เฉยเลย
มึงเล่น เอ ดับเบิลยู เลยแต่กูว่ายิงไม่โดนหรอกพนันกับกูเหอะ
เออใช่กูว่าไอ้บอสบอสซื้อก่อให้หน่อยดิเฮีย ก่อหมดว่ะ
ตังตังมึงหมดเร็วจังวะ
หมวกก็ไม่มีนี่นี่ ดีเซลก็ไม่มีนะนี่
อ่านี่นี่นี่เอาไปเอาไปนี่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 
เว้ย เดี๋ยว
เอ้ยไอ้เชี่ยเอ้ยซื้อให้คนอื่นแต่ลืมซื้อให้ตัวเองไอวอลอีกแล้ว
นัมเบอร์วันดิ
ช่างมันไอ้เชี่ยค่อยหลอยเอาก็ได้ หลบอยู่หลังพี่ต้อมอ่ะ
เอ้า ลืมซื้อดีเซิร์ต
เนม เอาอามาเอานี่นี่นี่เอาไป เรารู้ว่าแกเก่งอันนี้ ส่วนเราจะเล่นอันนี้แหละ ผมมาแตกโอ้วางไอวอลทำไมอ่ะเกิน เฮ้ยกูโดน Desert ยิงวะ
เอ้า
กูโดนใครยิงวะไอ้ต้อมกูรับกระสุนแทนมึงไอ้ห่าเอ้ย มันล็อกตัวกูแล้วโดนหัวไอ้ห่า
อุ้ย
ถ้าเกียนชุบกูจะเป็นไรไหมเนี่ย ยืนรอเลยต้อมเกียนเลยไอ้ห่าเนี่ยไอ้นรกเนี่ยตัวพาเพื่อนเลยเนี่ยกูดูทรง ฮะ จัดสวย กูบอกเลยเฮ้ย